สำหรับวันนี้มาติดตามในส่วนของสินเชื่อที่ให้เงินกู้จำนวนสูงสุดถึงคนละ 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันของธนาคารออมสินที่ชื่อว่าสินเชื่ออิ่มใจ โดยล่าสุดมีรวบรวมคำถามที่พบบ่อย จะเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยสินเชื่ออิ่มใจของธนาคารออมสิน ได้เปิดให้กลุ่มผู้ที่สนใจ ยื่นขอสินเชื่อโดยมีวงเงินสูงสุดรายละ 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ซึ่งได้เปิดให้กับกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหาร ได้ลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดสินเชื่ออิ่มใจธนาคารออมสินสำหรับธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม ร้านห้องแถว ร้านในห้าง ฟู้ดคอร์ท ภัตตาคาร Booth Popup Store และ Food Truck วันนี้ได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยสำหรับสินเชื่ออิ่มใจ ซึ่งคำถามแรกคุณสมบัติของลูกค้าที่ขอกู้สินเชื่ออิ่มใจเป็นอย่างไร โดยคำตอบก็คือเป็นผู้ประกอบการร้านอาหาร หรือเครื่องดื่มที่เป็นร้านจำหน่ายแบบถาวร เช่น ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารที่เปิดในห้องแถวหรืออาคารพาณิชย์หรือภัตตาคาร ร้านที่มีลักษณะเป็น Booth ผู้ประกอบการรถ Food Truck ซึ่งไม่ใช่ร้านแบบหาบเร่หรือแผงลอยหรือรถเข็น 2. เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ 3. ต้องแนบไฟล์ภาพถ่ายของลูกค้า พร้อมสถานประกอบการและยืนยันการไม่เลิกจ้างแรงงานในระบบลงทะเบียน 4. มีถิ่นที่อยู่อาศัยและสถานประกอบการแน่นอน 5. เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 คำถามถัดมาลูกค้าที่สนใจใช้บริการสินเชื่ออิ่มใจต้องดำเนินการอย่างไร คำตอบคือ 1. ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.gsb.or.th 2. หลังลงทะเบียน 5 วันทำการ ให้ลูกค้าตรวจสอบเกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้น ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน และลูกค้าจะได้รับ notification SMS แจ้งผลการพิจารณาผ่านหมายเลขโทรศัพท์ที่ลูกค้าลงทะเบียนสินเชื่ออิ่มใจ 3. ลูกค้าที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์เบื้องต้น สามารถขอกู้ได้ที่ Mobile Application MyMo ในขั้นตอนถัดไป สำหรับคำถามถัดมากรณีลูกค้าไม่สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง จะทำได้อย่างไรบ้าง คำตอบคือให้ลูกค้าติดต่อธนาคารออมสินสาขาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนแทนลูกค้า คำถามถัดมาลูกค้าลงทะเบียนสินเชื่ออิ่มใจ ต้องใช้เอกสารประกอบสำหรับการลงทะเบียนอะไรบ้าง คำตอบคือ 1 ไฟล์ภาพถ่ายของลูกค้า พร้อมสถานประกอบการ 2 ไฟล์เอกสารแสดงความเป็นเจ้าของกิจการ เช่น เอกสารทะเบียนการค้า ทะเบียนพาณิชย์ สัญญาเช่าร้าน หรือสัญญาแฟรนไชส์เป็นต้น 3 แผนที่ร้านค้า 4 ลิงก์ร้านค้าในโซเชียลมีเดีย คำถามถัดมา กรณีลูกค้าที่ขอกู้ประกอบกิจการที่บ้านของตนเอง และไม่มีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของ สามารถใช้เอกสารใดแทนได้ คำตอบคือใช้สำเนาทะเบียนบ้านที่ขอกู้เป็นเจ้าของบ้านแทนเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของ คำถามถัดมา ภาพถ่ายของลูกค้าพร้อมสถานประกอบการควรมีลักษณะอย่างไร คำตอบคือภาพถ่ายของลูกค้าพร้อมสถานประกอบการควรเห็นลักษณะรูปแบบร้านอย่างชัดเจน เพื่อเป็นประโยชน์ในการพิจารณาสินเชื่อ คำถามถัดมาลูกค้าสามารถบันทึกหน้าจอจาก Google Map แทนแผนที่ร้านค้าเพื่อลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบคือได้ ในการบันทึกหน้าจอควรให้เห็นสถานที่สำคัญ เช่น โรงเรียน วัด โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้กับร้านของลูกค้า คำถามถัดมาในการยื่นขอสินเชื่ออิ่มใจ ลูกค้าต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ย้อนหลังหรือไม่ คำตอบคือลูกค้าไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ในการยื่นขอกู้สินเชื่ออิ่มใจ คำถามถัดมา เมื่อผ่านเกณฑ์เบื้องต้นต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป คำตอบคือ 1 กรณีมีโมบายแอปพลิเคชัน MyMo แล้ว เมื่อเข้าใช้โมบายแอปพลิเคชัน MyMo จะพบเมนูเพื่อใช้บริการสินเชื่ออิ่มใจ 2 กรณีลูกค้าไม่มีโมบายแอปพลิเคชัน MyMo ต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก และบัตรประจำตัวประชาชน ไปติดต่อขอสมัครใช้บริการโมบายแอปพลิเคชัน MyMo ที่ธนาคารออมสินสาขา คำถามถัดมา กรณีลูกค้าตรวจสอบผลการลงทะเบียน และพบว่าให้แนบเอกสารเพิ่มเติม เนื่องจากสาเหตุใดได้บ้าง คำตอบคือ 1 รูปแบบร้านค้าไม่ชัดเจน 2 เอกสารความเป็นเจ้าของยังไม่เพียงพอต่อการพิจารณา คำถามถัดมา ลูกค้าที่ขอกู้สินเชื่ออิ่มใจ สามารถลงทะเบียนซ้ำได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้ ถัดมา เมื่อลูกค้าผ่านเกณฑ์เบื้องต้นในระบบลงทะเบียนแล้ว ลูกค้าต้องเตรียมเอกสารหรือข้อมูลอะไรบ้างในการขอกู้สินเชื่อผ่านโมบายแอปพลิเคชัน คำตอบคือใช้เพียงบัตรประชาชนในการสมัครขอสินเชื่อผ่านโมบายแอปพลิเคชัน MyMo และต้องมีอีเมลที่เป็นปัจจุบันเพื่อใช้เป็นช่องทางในการรับสัญญาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-contract คำถามถัดมาลูกค้าจะได้รับการแจ้งผลพิจารณาสินเชื่อผ่านช่องทางใด คำตอบคือธนาคารจะแจ้งผลการพิจารณา 2 ช่องทาง ได้แก่ Push Notification บน Mobile Application MyMo และ SMS ถัดมาเมื่อลูกค้าได้รับแจ้งว่าผ่านการพิจารณาสินเชื่อแล้ว ต้องทำอย่างไร คำตอบคือลูกค้าต้องเข้าไปยืนยันการทำสัญญาใน Mobile Application MyMo ภายใน 7 วัน นับจากวันที่ได้รับแจ้ง ถัดมา เมื่อลูกค้าทำสัญญาบน Mobile Application MyMo เรียบร้อยแล้ว จะได้รับเงินกู้เมื่อไหร่ คำตอบคือจะได้รับเงินกู้ภายใน 24 ชั่วโมง ผ่าน Primary Account ใน Mobile Application MyMo ถัดมาช่องทางในการติดต่อสอบถาม คือ Call Center 1115 และ 1143 หรือสาขาของธนาคารออมสิน ถัดมาในการยื่นขอกู้สินเชื่ออิ่มใจ ลูกค้าจะถูกตรวจสอบเครดิตบูโรหรือไม่ คำตอบคือตรวจเครดิตบูโร โดยลูกค้ายืนยัน consent ผ่าน Mobile Application MyMo ถัดมาการส่งชำระสินเชื่ออิ่มใจสามารถส่งชำระผ่านช่องทางใดได้บ้าง คำตอบคือชำระอัตโนมัติโดยหักบัญชีเงินฝากของลูกค้าที่ผูกบัญชีไว้กับ Mobile Application MyMo หรือผ่านธนาคารออมสินสาขา ถัดมาลูกค้าได้รับเงินกู้สินเชื่ออิ่มใจเรียบร้อยแล้ว จะเริ่มชำระสินเชื่องวดแรกเมื่อไหร่ คำตอบคือลูกค้าได้รับการปลอดชำระหนี้ 6 งวดแรกทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย จะเริ่มชำระสินเชื่องวดแรกในเดือนที่ 7 โดยนับเดือนที่ได้รับเงินกู้เป็นเดือนแรก เช่น ลูกค้าได้รับเงินกู้ 20 กรกฎาคม สัญญากำหนดให้ชำระหนี้ทุกสิ้นเดือน ดังนั้นลูกค้าจะเริ่มชำระภายในสิ้นเดือนมกราคม ปีถัดไปเป็นงวดแรก
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ